นี่นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีติดตั้ง สตาร์ทมือไลฟานใส่เวฟร้อยนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครทำให้ดูวิธีต่อปลั๊ก นี่ครับ สี่ปลั๊กนะครับที่มา ตัดทิ้งแล้วใช้ปลั๊กจากมัดไฟเดิมครับ เหลืองก็ต่อเข้าเหลืองเลย ขาวก็ต่อเข้าขาวนะครับ ฟ้าขาวก็ต่อเข้าฟ้าขาว แดงดำก็ต่อเข้าแดงดำเลย ส่วนสายเขียวที่เหลือนะครับ เราจะต่อลงกาวนะครับ เพราะมัดไฟตัวนี้มันจะกาวลงโครงไปเลยนะครับ มันจะไม่มีสายไฟขึ้นมา เราก็เอาเส้นนี้นะครับ จ้ำเข้ากับอันนี้ จ้ำลงกาวเลยครับ แถวคอยนี่ จ้ำลงไปเลย เพราะกาวตัวนี้ กาวมัดไฟตัวนี้มันจะเป็นลงโครงไปเลยนะครับ มันจะไม่ได้เดินสายขึ้นมาแบบนี้ นี่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เดินปลั๊ก ชุดสตาร์ทมือยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ชุดนี้คนทำให้ดูเยอะแล้ว ผมจะมาทำชุดนี้ให้ดูนี่ อันนี้ก็ตาร์ททีเดียวติดนะครับ เดี๋ยวให้น้องตาร์ทให้ดู ลอง นี่ครับ อันนี้ปลั๊กมีแค่นี้นะ อีกเส้นหนึ่งทิ้งนะฮะ โอเคครับ รู้เรื่อง